สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า ผึ้งน้อยเยอรมันมาทักทายกันอีกแล้วจ้า ก่อนอื่นผึ้งก็ขอขอบคุณสุกูสุคนจ้าที่เข้ามารับชมและติดตาม และก็เป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปจ้า เก็บเหรียญจ้าพี่น้องเก็บเหรียญ ผึ้งมีอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับสุกูสุคนบ่ว่าสิเป็นอันคนไทยที่แต่งงานกับชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยที่ได้สามีคนไทยนำกันจ้ะพี่น้อง พาดผึ้งมีเรื่องอุทาหรณ์พาดลมอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับผู้หญิงไทยหรือว่าคนที่เป็นภรรยาหรือว่าเป็นเมียบ่ว่าสิเป็นคนไทยคนต่างชาติก็ช่างพี่น้อง ผึ้งมีเรื่องมาเว้าให้ฟังเรื่องของผึ้งเองนี่ล่ะ พี่น้อง ผัวขอหย่า ผัวขอหย่า บ่ได้เว้าแล้วหัวขวัญนี่พี่น้อง เป็นเรื่องซีเรียส แต่ว่าผึ้งบ่อยากซีเรียส อยู่กันบ่ได้ก็คือเลิกพี่น้อง สิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยัง มื้อวานนี่มีหมู่เพิ่นพี่น้อง มีหมู่คนเยอรมันนำกันล่ะ คนแถวแถวบ้านล่ะ ห้าหกคนมา มายาม มายามมาเที่ยวเนาะ เขาสิตั้งโปรแกรมไว้หกอาทิตย์สิไปเที่ยวเกาะพะงัน สิไปเที่ยวเกาะเสม็ด สิไปเที่ยวป่าตอง ส่วนมากก็สิเป็นผู้เฒ่าที่เกษียณ แล้วก็มีคนหนุ่มนำ และส่วนมากก็สิเป็นคนโสดพี่น้อง โสดกับแบบกับเมียเฒ่าแล้วแบบเมียบ่บ่มาจั่งซี้นะ เป็นแบบ เอ่อ อายุประมาณเจ็ดสิบแล้วจั่งซี้นะ คือโสดนั่นละ เออ เอาหกคนรวมกับหมู่อยู่ข้างเทิงเป็นหกคน เจ็ดกับปีเตอร์ วานนี้ก็ไปรับ ไปรับอยู่สนามบิน <coughs> ไปรับทั้งหมดห้าคนนั่นอยู่สนามบินก็อัดใส่รถกันมาพี่น้อง อัดใส่รถกันมา เสร็จแล้วยามมื้อแลง เข้าเรื่องเลยเนาะพี่น้องนะ ว่าเป็นหยังผัวจั่งขอหย่า ยามมื้อแลงไปกินเหล้าพี่น้อง ผึ้งก็บอกว่าผึ้งก็เป็นคนใจกว้างเนาะ บ่ไปดอก ฉันไข้ฉันไอ เดี๋ยวสิเอา เอาไข้เอาไอไปติดหมู่ อืม เมียว่า บัดที่นี่ได้ใจพี่น้อง ก็ไปไปกินข้าวแล้วก็พากันไปกินเหล้า อืม ไปกินเหล้า ผึ้งก็ว่า ผึ้งก็โทรหา ผึ้งก็ติดต่อหา เอ้า เที่ยงคืนแล้ว ปกติเที่ยงคืนตีหนึ่งก็สมควรที่สิกลับมาได้แล้วแม่นบ่ บัดที่นี่ตีหนึ่งกว่าแล้วก็บ่ได้กลับ โทรศัพท์ก็ปิดเครื่องพี่น้อง โทรศัพท์ก็ปิดเครื่องเป็นตาซูน เป็นตาซูน อย่าเคบะกอก เคบะกอกเนี่ย เค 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 เคบะกอก มันศูนย์ค่ะอีหลี โทรศัพท์ก็ปิดเครื่อง เพิ่นก็ส่งข้อความหาอยู่ไสจั่งใด เพราะว่าเพิ่งรู้เกาะสมุยนี่ บาร์ บาร์เบียร์ หรือว่าร้านนวด หรือว่าแบบ อืม มันง่ายสำหรับเข้าถึงง่ายสำหรับผู้หญิงหรือว่าอิหยังพันสองพันก็สามารถนอนนำกันได้ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วจั่งซี้น่ะ อันความที่เราคิดหลายน่ะผัวเราบ่เคยเป็นน่ะพี่น้อง ไปกับกลุ่มคนโสดเนาะ ไปกับกลุ่มคนโสดพาเขาไปเที่ยวหั้นไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวละไมไปเที่ยวหยังก็ว่าไปละบ่ติดต่อเพิ่งโทรศัพท์ก็ปิด เพิ่นก็สูนคักอีหลีสูนก็กะว่าถ้ามานี่เนี่ย ต้องมีเรื่องกันล่ะ พี่น้องเพิ่นก็นอนบ่หลับจนว่าสิเข้าตีสี่พี่น้องตีสามตีสามครึ่งกว่าสิเข้าตีสี่มาฮอดเรือนเพิ่นก็ถามว่าเป็นหยังคือปิดโทรศัพท์ เป็นหยังคือจั่งอั่นเฮ็ดทำตัวแบบนี้จั่งใดผัวตอบคืนมาบ่สนใจเยื่อใยว่าจั่งซี้ล่ะ เป็นหยังไปเที่ยวบ่ได้บ่ไปกับหมู่บ่ได้บ่ไปกับหมู่ซื่อฉันมีเรื่องสิเว้ากับเธอ เพิ่นก็เลยว่า เอ้าคือเว้าจั่งซั้นคือเป็นคนคือนิสัยเปลี่ยนเป็นจั่งซั้นคือเป็นคนแบบเอ่อใจร้อนแท้คืออิหยังแท้คือเว้าแบบทุๆๆแบบ อาจสิเป็นแบบไปเที่ยวแล้วได้ใจพี่น้องแล้วก็สองหมู่ยุต้องสนใจเมียแล้วอิหยังจั่งซี้น่ะ มีคนแนะนำเพิ่งเดะพี่น้องว่าอย่าสิปล่อยหรือว่าอิหยังคนเราคันมันสิไปมันก็ไปพี่น้องต่อให้มันอยู่กับเรามันบ่บ่มีใจมันก็อันนี้เว้าพื้นเดะนี่เว้ากำลังเว้าพื้นสิเว้าให้ฟังพี่น้อง มาจ่ายากันกับผึ้งอะทีนี้มาฮอดเรือนเสร็จแล้วเพิ่นก็ถามว่าเป็นหยังคือปิดโทรศัพท์อิหยังโทรศัพท์แบตหมดสิเฮ็ดจั่งใดอ้าวหมู่พวกมึงบ่มีโทรศัพท์บ่ห้าหกคนมันก็สิบ่มันก็สิปิดหมดบ่แล้วเธอคือโทรบ่โทรหาว่าฉันบ่แม่นคนโทรสิไปนำตามจิกเด้อว่ากลับเรือนบ่กลับเรือน เธอน่ะเป็นผู้ชายเธอต้องโทรมาบอกสิว่าอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสสิไปโทรตามจิกเฮ็ดหยังบ่แม่นนิสัยเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นก็นอนหันหลังใส่เลาก็ว่าฉันสิไปเที่ยวกับหมู่หกอาทิตย์เลาว่าจั่งซี้เว้าบ่บ่ยิ้มบ่หยังเลยพี่น้องเว้าแบบกระแทกแดกดันเพิ่นก็เลยว่าเว้าผิดเว้าใหม่ได้เด้อเขาน่ะเป็นคนโสด เธอน่ะบ่เป็นคนโสดผัวก็เลยว่าแค่ฉันไปเที่ยวซื่อเธอสิมีปัญหาเฮ็ดหยังผึ้งก็เลยว่าก็บ่ได้มีปัญหาก็ไปได้ก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่ามื้อเช้าจั่งมาคุยกันเพิ่นก็ใจเย็นเนาะใจเย็นสู้เสียมันสิเข้าตีสี่แล้วก็เลยนอนก็เลยนอนผัวก็เว้าคนเมาเนาะคนเมามันกินจนว่าจากสองสามทุ่มตาไปรับเขาอยู่อั่นสนามบินเอากระเป๋ามาไว้แล้วก็ไปกินแล้วไปเลาะหั้นเลาะนี่เลาะละไมเลาะชอปปิงลองเบิ่งแล้วมันสิบ่เมาเนาะเบิดสี่ซ่าห้าพันเงินในโทรศัพท์ที่ให้ไว้สแกนสแกนอันเฮ็ดระบบสแกนจนว่าหมดเนาะ <coughs> เลยว่ามื้อเช้าจั่งมาคุยกัน ถ้าบ่ให้ฉันไปฉันก็สิกลับเยอรมัน เพิ่นก็เลยว่า เอ้า แค่บ่ได้ให้ไปก็สิกลับเยอรมัน เยอรมันเฮาก็บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาแล้วมีแต่รถ รถก็บ่ทันได้ขี่ได้รถบ้านต้องขี่ได้เดือนเมษาพฤษภาพู้น <coughs> เพิ่นก็เว้าใจเย็นๆนะแบบว่าบ่อยากผิดกันพี่น้อง บ่อยากผิดกัน เพราะว่าคนเมาเว้าไปมันก็ได้แค่นิดแค่น้อยจำว่าความบ่ได้จำความก็บ่ได้หมด ว่าถ้ายังยากหลายผู้หญิงคนอื่นเขายังบ่ยากเลย อันเมียของหมู่ฉันเขายังบ่ยากเลย เขาบ่มาเที่ยวนำผัวเขาเขายังให้ผัวมาเพียแม่นแล้วมานอนติดเตียงอยู่บ้านเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ปีแล้ว เขาก็สิมาได้จั่งใดล่ะมึงสิแบกคนนอนติดเตียงมานำซั่นบ่เพิ่นก็ว่าเนาะ ก็ใส่อารมณ์ใส่กันล่ะพี่น้องต่างคนต่างใส่อารมณ์ใส่กัน อันเพิ่นก็เลยว่า เขาน่ะมานอนติดเตียงเขามาบ่ได้เขาก็ต้องให้ผัวโอกาสผัวเขามา มามาเที่ยวมาหยังเธอน่ะฉันบ่ได้นอนติดเตียง เป็นหยังเธอจังอยากไปเที่ยวกับหมู่โดยการบ่ plan บ่หยังเฮาบ่ทันได้จองตั๋วจองหยัง เพราะว่ามันไปหลายๆที่ไปเกาะเสม็ดเกาะพะงันไปหยังหลายๆที่น่ะ มันต้องมีการ plan บ่บ่ plan มันสิไปจั่งใดผู้ใดสิเบิ่งเรือนเพิ่นก็เว้าเว้ากันตอนตีสามตีสี่ล่ะพี่น้อง ผัว บอกว่าถ้าบ่ให้ฉันไป ฉันสิกลับเยอรมัน เอ้ากลับเยอรมันก็บ่มีรถบ่มีหยังเพิ่นก็ว่าเว้าความสัตย์ซื่อนะสิกลับไปเยอรมันหยังเครียดซั่นบ่เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ เออ ไปก็ไปเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็ดีใจยิ้มมากอดมาหอม ไปก็ไป แต่ว่ามื้ออื่นเช้าเก็บของออกจากเรือนฉันเรือนหลังนี้เป็นเรือนฉัน หนูว่าเพิ่งว่าจั่งซี้นะ เธอเช่าอยู่แต่ว่าฉันเป็นเจ้าของ ฉันบ่ให้เธอเช่ามื้อใดก็ได้ บัดทีนี้ <coughs> เพราะว่าแฟนเพิ่งเนี่ยเฮ็ดสัญญาเช่าเพิ่งสามสิบปีพี่น้องเช่าแบบตลอดชีวิตนั่นล่ะ <coughs> ขอโทษเด้อพี่น้องไออยู่ เพิ่นก็เลยว่า เก็บเสื้อผ้าออกจากเรือนฉัน ไปเลย สิไปก็ไป เก็บเสื้อผ้าออกจากเรือนฉัน ไปใช้ชีวิตอยู่ตามที่เธอต้องการ ไปกับหมู่ ไปมีความสุขไปเลย มื้อ มื้ออื่นเช้าเก็บของออกไป เก็บของออกไปจากเรือนฉัน บ้านรถแล้วเงินที่เธอเอาไว้ในบัญชีฉันก็คือของฉันทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันบ่ได้เฮ็ดหยังผิด เธออยากไป อยากมีความสุข อยากไปเร่ร่อน อยากไป อยากไปใช้ชีวิตเป็นหนุ่มโสดไปเที่ยวบาร์เที่ยวผับไปเลย เพิ่งว่า เพิ่งเว้า เว้าบ่บ่มีการแบบ แบบ แบบปรานีกันเลยอะพี่น้องก็คือแบบไปก็ไป เพิ่งว่าไปก็ไป เราก็จากที่ดีใจมากอดมาหอมวางมือ ถึงขั้นพี่น้อง ถึงขั้นสิลงไม้ลงมือกัน หมายถึงตบตีกัน เพิ่งว่ามึงอย่านะ มึงอย่านะเพิ่งว่า เว้าไทยเนาะอย่านะ เที่ยเดียวแค่นั้นล่ะเพิ่งว่า เที่ยเดียวแค่นั้นล่ะเซ็นใบหย่าให้เลยหนูว่า เซ็นใบหย่าให้เลยไปเลยมึงไปตะหำมึงนั่นล่ะว่า เพิ่งว่าจั่งซี้นะไปตะหำมึงนั่นล่ะบ่อยากได้เงินดอกคันสิมาเป็นนิสัยจั่งซี้เดี๋ยวท่าให้เซาเมาก่อนเพิ่นก็ว่า เราก็ว่าบ่บ่บ่ท่าดอกบ่ท่าดอกหย่าก็หย่า เออมื้ออื่นเช้าอะล่ะแต่ว่าของเยอรมันมันกำหนดว่าปีหนึ่งแม่เนาะมันต้องแยกกันอยู่แล้วก็ปีหนึ่งมันจั่งสิหย่าอิหยัง เพิ่นก็หมู่เพิ่นก็มานอนนำผู้หนึ่งข้างเทิงแล้วก็หมู่ที่เช่าก็ผู้หนึ่งเป็นสองคนตื่นเช้ามาก็มาว่ายน้ำเพิ่นก็ด่า พากันไปไสมา คือบ่โทรหาคือบ่บอก รู้อยู่บ่เปิดไฟไว้ท่าจนว่าตีใดตีใด ถ้าสิไปสิไปเป็นนิสัยแบบนี้พากันไปโลดพาเลาไปโลด ผัวตื่นมาก็งัวเงียงัวเงียเจ็ดแปดโมงพี่น้องก็มาว่ายน้ำ ว่ายน้ำอยู่ในสระนี่ ผัวก็คงนั่งกินกาแฟเพราะว่าเมาเนาะต่างคนต่างเมาเมาหมดทุกคนเมาค้าง <coughs> มึงเป็นหยังกันเนาะเขาก็ว่า ปิดโทรศัพท์แล้วก็มาขอหย่าฉันเพราะว่าสิไปเที่ยวนำพวกเธอเอาเพิ่นไปเที่ยวนำเด้อเพิ่งว่าเอาเพิ่นไปเที่ยวนำเอาพ่อใหญ่ปีเตอร์วันนี้ไปเที่ยวนำแล้วก็พากันเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านฉัน ฉันบ่ให้เช่าฉันบ่ให้อยู่แล้วเงินที่พวกเธอเช่ามาฉันก็ถือว่าพวกเธอเฮ็ดผิดพวกเธอพาหมู่มานอนมาหยังมามาเฮ็ดให้ฉันบ่สบายใจในเรือนชาน ฉันถือว่าโมฆะบ่ให้เช่าบ่ให้อยู่ออกไปเลยออกไปทั้งหมดพร้อมกับปีเตอร์พร้อม ปีหนึ่งต่อมาฉันสิหย่าให้เพิ่นก็ว่าเว้าเว้ากับหมู่เลยเดะนี่ หมู่ก็เลยว่าใจเย็นๆเป็นหยังคือเว้าจั่งซั้นเพิ่นเว้าภาษาเยอรมันเนาะ เป็นหยังคือเว้ากันจั่งซั้นจั่งซี้ผัวก็สะลึมสะลือกิน ตื่นมากินกาแฟสะลึมสะลือพี่น้อง <coughs> ตื่นมากินกาแฟสะลึมสะลือ เพิ่นก็ว่าบ่ จะไปก็ไปไปเก็บของเดี๋ยวสิเก็บให้บ่เป็นหยังไปเลย บัดทีนี้เขาเลยว่าพุ่นล่ะวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นล่ะจั่งสิไปข้ามไปพะแอม ข้ามไปเกาะพะงันอาทิตย์หนึ่ง <coughs> เอาเลาไปนำเด้อนี่เอาแล้วก็เก็บของออกไปจากเรือนฉันฉันบ่ให้เช่า อืมเงินที่เช่ามาฉันก็บ่ให้ถือว่าโมฆะเพราะว่าเธอพาหมู่พาพวกมาเสียงดังแล้วก็มาเฮ็ดให้ฉันรำคาญใจอ่านในเอกสารได้ฉันมีสิทธิ์ขาดที่สิไล่ออก เพิ่งว่าจั่งซี้ฝรั่งย้านพี่น้องย้าน ขึ้นมาจากน้ำมาตบไหล่เพิ่งว่าหยังผัวเพิ่งบ่รู้เรื่องเลยว่าเว้าอิหยังขึ้นมานำกัน บัดทีนี้ก็มาขอโทษขออภัยว่าบ่ติดต่อผึ้งว่าพาปีเตอร์ไปเที่ยวไปเสียคนไปหยังจั่งซั้นล่ะ เพราะว่าปีเตอร์ก็มีครอบครัว อั่น ก็เลยว่า อั่น บ่ ต่อให้ผู้ใดสิมาขอโทษผึ้งก็บ่ให้อภัย ถือว่าบ่ได้คิดว่าผึ้งเป็นคนเชิญมาหรือว่าเป็นอันนี้ คันสิคิดว่า เออ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้คนเป็นห่วงเขา เป็นห่วง บ่ <coughs> บ่หลับบ่นอนเฮ็ดจั่งซี้ มันถือว่าบ่ให้เกียรติกัน ก็เลยว่าพากันไปโลด สิไปเที่ยวไสก็ไปโลด ผึ้งบ่ห้ามดอก แต่ว่าให้ย้ายของไปจากผึ้งนำ แล้วผึ้งสิหย่าให้ สิไปอยู่ไสก็ไปอยู่ ทั้งหมดทั้ง ทั้งสองคน ทั้งหมู่ ทั้งข้างเทิง ทั้งอันนี้ล่ะ สิเอาทนายความทางใดมาเว้ากันก็เว้าโลด ผึ้งสิเว้าให้ ปีหนึ่งต่อมาผึ้งสิหย่าให้ พากันออกไปจากบ้านผึ้ง ผึ้งว่า เว้าใส่กับหมู่เลยเดะ หมู่ก็เลยว่าเป็นหยังผิดกันอิหยัง ถึงขนาดเขาสิตีฉัน ตบตีฉันว่าฉันไล่เขาออกเมื่อคืนนี้ หมดความอด แค่ครั้งเดียวก็จริง แต่ว่ามันเกินไป <coughs> ผึ้งว่ามันเกินไป ผัวก็ว่าเป็นเรื่องอิหยังกันผึ้ง ถือกาแฟมาเสร็จแล้วก็มาคุย มานั่งคุยกัน ก็เลยว่าหมู่ก็เลยว่า ผึ้งก็เลยว่าเชิญขึ้นไปข้างเทิง สิเว้ากันสองคน ก็เลยนั่งคุยกัน ผัวก็เลยว่า อืม ไปกับหมู่เขาก็มา เขาก็มามื้อแรกเขาก็เห็นแบบสีสันการปาหรืออิหยังผู้หญิงอิหยังจั่งซี้นะ <coughs> ขอโทษเด้อพี่น้อง <coughs> เห็นผู้หญิงผู้หยังก็เลยมีม่วนไป ก็เลยไปกันเรื่อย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  บาร์เขาก็ปิดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็ไปกันเรื่อยเรื่อยไปแบบบ่ได้เปิดเพลงอะนะ บัดก็เลยบ่ได้คิดว่าจักโมงจักโมงแบบบ่ได้คิดถึงผึ้งหรืออิหยังจั่งซี้นะ ก็แล้วเขาก็มาขอโทษขออภัยอยู่ ผึ้งก็เลยว่าผึ้งสิคุยกับมิกับผัวผึ้งสองคน ผึ้งเลยคุยว่าเมื่อคืนเธอขอหย่ากับฉัน เมื่อคืนเธอขอไปเที่ยวกับหมู่ เอ้าแม่นซั้นบ่ บ่ บ่ได้ขอหย่าเดะ แต่ว่า อั่น ว่า ว่า อั่น อยากไปเที่ยวกับหมู่ แต่ว่าฉันก็บ่ได้อยากไปจากเธอเดะ บ่อยากไป คันไปก็ไปนำกัน บ่ เมื่อคืนเธอบอกว่าเธอสิไปกับหมู่ ไปกับหมู่คนโสด ไปเฉพาะผู้ชาย เพิ่นว่า เพิ่นบอกปีเตอร์ ไปเฉพาะผู้ชาย เธอสิตบฉันตอนที่ฉันบอกว่าเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้าน เธอสิตบฉัน เธอสิตบฉัน เธอตบแต่ปากก็จริง เธอสิตบฉัน เลยว่าเธอจงเก็บข้าวเก็บกินกาแฟเสร็จแล้วเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ก็ฉันเธอมีเรื่อง <coughs> ฉันสิไปแจ้งความเธอตบตีฉัน เธอเฮ็ดผิด เธอสิหยัง ฉันสิฟ้องหย่าเธอ จนว่าเธอสิบ่ต้องดูแลฉัน กะซั้นเธอไปบ่ดีแท้ ไปบ่สวยแท้ กูก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฉันหยัง ฉันบ่ได้เว้าอิหยัง ฉันบ่ได้อันนี้ อันแบบฉันบ่ได้ตั้งใจหรืออิหยังจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่า มันเป็นไปแล้ว เฮ็ดไปแล้ว เป็นไปแล้ว แล้วก็เป็นไปแล้ว บ่ บ่ให้อภัยบ่หยัง ก็บ่ เพิ่นก็เว้าด้วยเหตุผล คันสิหย่าท่าปีหนึ่ง เราไปเฮ็ดเอกสารหย่า เขาบ่ให้หย่า เขาให้ลองแยกกันอยู่ก่อน เลาเลยว่า เอ้า อิหยังสิมาหย่าอิหยัง บ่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  ฉันจำบ่ได้ ฉันจำบ่ได้ ฉันแค่โมโห ฉันแค่โมโหเห็นเธอโวยวายว่าไปไสมา ฉันบ่เคยไปไสจักเทื่อ ฉันอยู่กับเธอ ไปก็ไปแต่กับเธอ ฉันแค่ไปกับหมู่ซื่อ ฉันบ่รู้เรื่อง ฉันบ่รู้เรื่อง เลาว่านะ เลาเลยว่า เลาเลยว่า อั่น ฉันบ่รู้เรื่องพึ่ง ฉันบ่รู้เรื่องก็มากอดมาหอมมาหยังล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าบ่รู้เรื่องก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามื้อหน้ามื้อหลังสิไปกินแบบเมาหัวราน้ำจนว่าฮากแตกฮากแตนบ่รู้เวลากลับบ้านจั่งซี้ ฉันก็บ่มีอภัยให้ ฉันก็สิไป เธอไปฉันก็สิไป เธอไปฉันก็สิไป พึ่งว่า เธอไปนอนกับผู้อื่นแม่นบ่ ฉันก็สิไปนอนกับผู้อื่น ฉันมีเงิน <coughs> ฉันมีเงินฉันก็สิไปจ้างผู้อื่นนอนนำ พึ่งว่าจั่งซี้ เธอไปเที่ยวตีสี่ตีห้ามา ฉันก็สิไปเที่ยวตีสี่ตีห้าคือกัน บ่เป็นหยัง บ่ต้องหย่า แยกกันอยู่ อยู่แบบลันลาลา ฉันมี เพิ่นว่า พึ่งว่าจั่งซี้นะ ฉันมีบ้านมีรถพร้อม อืม เงินนิดนิดหน่อยหน่อยมีใช้ <coughs> ไปหาเฮ็ดงานก็ได้ บ่ได้ว่าสิง้อ เพิ่นว่า บัดเลาก็เลยว่าบ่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 ได้เว้าบ่ได้เว้า บ่ได้นี่บ่ได้บ่ได้สิขอหย่าบ่ได้สิไป บ่อยากไปเที่ยวบ่อยากไปเที่ยว คันสิไปก็ไปกันสองคนบ่ได้อยากไปบ่อยากไปเลาว่า เลามาคืนคำพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่งให้โอกาส มันเป็นครั้งแรกแล้วก็บ่เคยกินเหล้า ปีเตอร์บ่เคยกินเหล้าเมาหัวราน้ำบ่กลับบ้านหรือว่าไป บ่เคยผิดกันบ่เคยตบตีบ่เคยหยัง เป็นคนดีตลอด นี่ถือว่าเป็นครั้งแรก ต่อเพิ่นสิบ่ได้ตั้งใจว่าเพิ่นสิตี เพิ่นอาจสิว่าเพิ่นสิตบปากซื่อซื่อ เพิ่นอาจสิบ่ได้ตี คิดว่าสิตี แต่ว่ามันก็เป็นการลงไม้ลงมือถึงขนาดว่าอย่าเว้าอิหยังจั่งซี้ก็ตบเข้ามาในปากจั่งซี้น่ะพี่น้อง มันก็ถือว่าเป็นความเจ็บใจในใจเรา บ่มีการมือลืม เพิ่นว่า แต่เพิ่งให้โอกาส ถือว่าเลาบ่ได้ไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น หมู่เลาบอกว่าไปนำกันหมดบ่มีไผได้ไปนอนบ่มีไผไปอันนี้ แต่ว่าการกินเหล้าไปมันม่วนไปเรื่อยเรื่อยมันม่วนไปเรื่อยเรื่อยกับผู้หญิงมานั่งนำมันมันมีความสุขไปเรื่อยเรื่อยก็เลยแบบ <coughs> ไปไปไปจนลืมแหมพี่น้องจนแบตหมดจนหยังจั่งซี้น่ะ ด้วยความที่แบบมีความสุขมีหยังก็เลยแบบบ่ได้เบิ่งฮอดโทรศัพท์ไผสิโทรบ่โทรก็ช่างหรืออาจสิปิดโทรศัพท์เพราะว่าบ่อยากให้เมียรบกวนผึ้งบ่เคยโทรหาผึ้งแค่ถามว่าอยู่ไส ผึ้งบ่ได้ย้านว่าสิไปมีผู้อื่นแต่ไปก็ไปคือไป แต่การที่เราบ่เคยผัวบ่เคยเป็นแล้วมาเป็นเที่ยแรกเราก็ถือว่าเราให้อภัยได้ พี่น้องเราให้อภัยได้ผึ้งว่าผึ้งให้อภัยได้ แต่ว่าต้องมีแนวมาแลกเปลี่ยนเธอทำผิดแล้วเธอต้องมีแนวมาแลกเปลี่ยน สิไปแลกเปลี่ยนอิหยัง พี่น้องว่าคิดว่าผึ้งสิแลกเปลี่ยนอิหยัง กับการปิดโทรศัพท์ บอกว่าโทรศัพท์แบตหมดบ่ติดต่อผึ้งตีสามตีสี่ถึงมาเรือน มันต้องมีการเสีย ผึ้งเลยว่า มื้อนี้ ฉันสิไปซื้อทองบาทหนึ่งเธอต้องจ่ายหนึ่งพันยูโรเธอต้องเป็นคนจ่าย กะซั้นมีสวย สิไปกินเหล้าอีกแม่นบ่บ่ติดต่ออีกแม่นบ่รอบหน้า สองบาท แต่ละรอบต้องเสียเที่ยละบาทเที่ยละหนึ่งพันยูโรฝรั่งบ่ได้รวยคือจั่งพี่น้องคิด สั่วสิหาเงินมาได้เป็นพันยูโรนี่ถือว่ายาก แต่ว่ามันก็สิบ่อยากเสียมันก็สิบ่อยากไปกินกันไปก็คือต้องไปนำกัน ผึ้งก็เลยว่ารอบนี้เธอเฮ็ดผิดมาแล้วโดยการให้อภัยบ่ได้อภัยได้ก็คือเธอต้องเสียค่าปรับ ฉันสิพาเธอไปร้านทอง พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวเด้อสิไปเอามาให้เบิ่งไปมาแล้ว <coughs> ไปมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาให้เบิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวมาให้เบิ่งเด้อ มาแล้วพี่น้อง สิเอาให้เบิ่ง เอ็นแน่ๆมือยังว่างค่ะมือยังว่าง ได้มึงไปกินรถอีกแล้วเด้อเด้อบอกผัวมึงไปกินอีกรถเด้อค่ะ มือนี่ ราคาทองหนึ่ง สามหมื่นประมาณสามหมื่นสามสามหมื่นสี่ประมาณนั้นแหละไปเนาะเสียค่า ค่าค่าไล่ค่าหยังแน่แล้วกับรูดบัตรเครดิตแน่ นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า เสียท่าค่ะทำขวัญค่ะฉันตกใจเมื่อคืนนี่ตกใจผัวมาบอกเลิกเสียท่าทำขวัญไปเนาะ นี่สวยไหมคะใส่นิ้วนี้ก็สวยนะคะ หนึ่งบาทค่ะ สวยๆค่ะ นี่แหละมันต้องแบบนี้ละพี่น้อง มันต้องแบบนี้มันจึงสิบ่เฮ็ดอีก นี่เลยค่ะ สวยๆค่ะ สวยๆเลิศเล่าเฮาสวยเฮาอย่าไปแค่พี่น้อง นี่เลยค่ะ จ่ายมาแล้ว รูดบัตรพี่น้อง สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบบาท สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบบาทโฟกัสบ่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบบาท เกือบพันยูโรพี่น้อง คิดว่า บ่เฮ็ดอีกดอก <coughs> บ่เฮ็ดอีกดอกพี่น้อง คิดว่าบ่เฮ็ดอีกดอกก็เลยได้สวยๆนี่จ้ะ ที่นี่ก็ได้นี่ชี้เป็นชี้ตายก็ได้นี่จ้ะเป็นแบบ แต่ว่าเพิ่นก็มีอยู่มีพลอยอยู่แต่ว่าก็ คิดว่าซื้อแบบนี้ดี เนี่ยจ้ะพี่น้องค่าทำขวัญค่าทำขวัญสำหรับเฮาตกใจเพิ่งบอกว่าไปอีกเด้ล่ะไปอีกบ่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  <coughs> ไปอีกเด้ล่ะมีแจ็คพอตก็นั่นอีกพี่น้องไปร้านทองเพิ่งเป็นลูกค้าประจำตลอด เขาก็เลยแบบให้จกฉลากให้จับฉลาก ให้จับฉลากเนาะ ช่วงช่วงสิใกล้ๆคล้ายๆตรุษจีนนี่ยังสินะใกล้ๆปีใหม่ตรุษจีนเขาเลยจับฉลากเพิ่งก็จับฉลากได้หมายเลขสามค่ะหมายเลขสามมึงจับฉลากได้หมายเลขสาม ได้ทองค่ะมาอีกหนึ่งชิ้น เป็นสองชิ้นค่ะ สองชิ้นหมานหมานหมาน หมานแล้วหมานอีกพี่น้อง วันหมาน เนี่ยจ้าได้ทองมาอีกเป็นจี้ค่ะเป็นจี้ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งสลึง เอ้ยโมเมนน้ำหนักอยู่ที่น่าสิเป็นหนึ่งกรัมพี่น้องหนึ่งกรัมตอนนี้ก็ประมาณ สัก สองพันสองพันนี่แหละประมาณพันสองพันนี่แหละคิดว่าเด้ประมาณพันสองพันนี่แหละบ่เกินนี่แหละบ่ได้เช็คราคากรัมเพราะว่าบาทหนึ่งน่ะมันมีสิบห้ากรัม สิบห้ากรัมน่ะมันประมาณสามหมื่นกว่าก็ตกตะกรัมกรัมหนึ่งก็ประมาณ จักบาทน่ะพี่น้อง พันหนึ่งพันกว่า แม่นบ่ ประมาณ อืมประมาณพันกว่านี่แหละพันกว่าเป็นจี้พี่น้อง เป็นจี้รูปแปะเสียอีหยังนี่ล่ะแปะเสียของคนจีนไหมเป็นจี้แปะเสียของคนจีน เพราะว่าเป็นลูกค้าเป็นลูกค้าตลอดนี่เพิ่งก็ซื้อมาจากหันนี่เพิ่งก็ซื้อมาจากหันบาทนึงนี่เพิ่งก็ซื้อมาจากหัน อันนี้ห้าบาทพี่น้อง ห้าบาทลูกตุ้มลูกติ้มนี่ก็ห้าสิบสตางค์ ซื้อมาจากหันเมดจ้ะในท้องเมดโตเมดโตนี่เกือบสิบบาทซื้อมาจากร้านนั่นเมดเลยจ้ะก็เลยได้เป็นของขวัญ นี่เลยเนี่ย ของขวัญสวยๆจ้ะวันนี้ สวยรับทรัพย์พี่น้อง สวยรับทรัพย์ สวยรับทรัพย์ จกฉลากได้หมายเลขสามได้เปียเซียเป็น มันเป็นนั่น อ่า มันเป็นคล้ายๆอ่ะ เขายังที่แจมที่มงคล จ้าพี่น้องตั้งยี่สิบสี่ยี่สิบห้านาทีแล้ว ขอบคุณสุกูสุคนที่มารับชมนะพี่น้อง เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับผู้หญิงไทย หรือว่าเป็นภรรยาหรือว่าเป็นเมียนั่นเองบ่ว่าสิเป็นหนุ่มไทยหรือหนุ่มฝรั่ง คนเฒ่าคนแก่ก็ช่าง เหล้าเข้าปากเมาแล้วนิสัยเปลี่ยนซุอย่างพี่น้องเฮาต้องดัดเส้น ถ้าบ่ดัดเส้นก็คือเลิกกันไปเลยหาผู้ใหม่ พึ่งยอมหาผู้ใหม่ มึงสิบอกว่ายอมหาผู้ใหม่ยอมกลับไปเฮ็ดงานก็บ่เป็นหยังมึงเป็นคนสองสัญชาติแล้วเพิ่นสิยื่นเรื่องขอกลับไปเฮ็ดงานไปอยู่พุ่นหาผู้ใหม่พี่น้องบ่ได้ว่าตกต่ำเพราะสิอ้อนวอนขอความนี่ปานนั้นเพิ่นว่า บ่บ่อยากเลิกก็เลิกบ่ได้บ่ได้นี่ แต่ว่าเราบอกว่าเราบ่รู้บ่บ่รู้จำความบ่ได้อิหยังก็ถือว่าให้อภัยไปพี่น้องเสียค่าทำขวัญเพิ่งมาเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วจ้า เสียค่าทำขวัญเพิ่งมาก็พอแล้วจ้ะ แค่สามหมื่นห้าสามหมื่นหกเพิ่งว่ามันต้องเป็นแบบนี้ละ ถ้าบ่เป็นแบบนี้บ่ได้ รอบหน้าเฮ็ดอีกจั่งใดก็ขอทุกคน ขอบคุณสุกุลคนที่มาเป็นกำลังใจจ้า อันนี้เป็นเรื่องจริงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับสุกุสุคนให้ ดูแลคนของเจ้าของ ดูแลใกล้ชิดแล้วก็ ต้องเบิ่งดีๆจ้ะ สองตาจับจ้อง คันคันเขาสิไปอีหลีก็ปล่อยเขาไปพี่น้อง อย่างพึ่งกะแต่งโตวเสร็จแล้วเดินท่องเสร็จแล้วก็อารมณ์ดีพี่น้องก็สิไปเที่ยวไปหาเลาะกับหมู่เพิ่นละไปหาเลาะตามทะเลพาไปหันพาไปนี้ อาจสิบ่ได้เที่ยวติดติดหมู่เพิ่นหรือหยังหรือเขานั่งกลุ่มของกูของแต่ว่าเพิ่นก็สิ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ ว่าฝรั่งเขามักแนวใดฝรั่งเขามักบาแบบใด ไปกันจ้า บ๊ายบายขอบคุณสุกูสุขคนจ้า